เคล็ดลับการถูบ้านให้สะอาด คือการไม่เอาน้ำที่สกปรกมาถูซ้ำไปซ้ำมา นี่เลยค่ะ ไม้ถูพื้นพร้อมถังปั่น แยกน้ำดีน้ำเสียออกจากกันได้ เป็นของแบรนด์ Zolele รุ่น M20 รุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะ แถมผ้าม็อบมาให้ถึง 2 ผืน ที่ชอบคือไม่ต้องยกถังปั่นไปเติมน้ำให้มันหนัก ข้างในเขาสามารถถอดเติมน้ำและเติมน้ำยาถูพื้นได้ง่ายๆแบบนี้ได้เลยค่ะ หรือจะเติมน้ำในช่องนี้ก็ได้นะคะ ดีไซน์ทรงสี่เหลี่ยมมินิมอลจัดเก็บสะดวกผ้าม็อบเป็นรุ่นไมโครไฟเบอร์สามารถเก็บฝุ่นและเก็บเศษผมได้ดี ตัวหัวปั่นเขามีแปรงและหัวกลิ้งทำความสะอาด ถ้าม็อบสกปรกแบบนี้ก็ไม่ต้องเอาไปซักให้เปื้อนมือ แค่เอาลงไปในถังปั่น เวลาปั่นตัวเครื่องจะดึงเฉพาะน้ำสะอาดมาที่ไม้ม็อบของเรา กดลงไปช้าๆจะเป็นการซัก กดเร็วๆและมีขึ้นสีส้มๆแบบนี้จะเป็นการปั่นหมาดนะคะ น้ำสกปรกจะไหลอยู่ด้านในบริเวณรอบๆถัง ไม่ปะปนกับน้ำสะอาด ไม้ม็อบสามารถตั้งได้ ไม่ล้ม ใช้ดีสะดวกสุดๆ ช่วยประหยัดเวลาและเบาแรงแม่บ้านอย่างเราได้ดีมากๆเลย ใครที่กำลังมองหาไม้ถูพื้น พร้อมถังปั่นที่สามารถแยกน้ำดีและน้ำสะอาดได้ บ้านหอมและสะอาดแนะนำรีบไปตำก่อนของหมด ใช้ดีบอกต่อค่ะทุกคน เดี๋ยวเอาพิกัดแปะไว้ให้ใต้คลิปนะคะ